เยลลี่ยาพิษ
แม่ให้แม่เลือกก่อนแล้วน้องเพชรเลือกก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเพชรปิดตาหันหน้าไปทางนู้นเดี๋ยวแม่จะเลือกว่าไหนเป็นพิษ อ่ะเรียบร้อยค่ะตาน้องเพชรเลือก
อืม ทำไง
ก็ชี้แล้วก็จำไว้ว่าของตัวเองอันไหนที่เป็นยาพิษ
โอ เออโอเคแต่ว่า
ชี้ยัง
ชี้แล้ว
โอเค โอเค ให้แม่กินก่อนนะ
เออ เออ
ปลอดภัยปะ
ปลอดภัย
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 ตกใจหมด ปลอดภัย เปรี้ยว
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัย ยาพิษ